แนะนำพระบูชาขนาดเล็ก อันนี้สมเด็จโต วัดระฆังโฆสิตาราม อย่างนี้เป็นเนื้อเซรามิก อีกองค์หนึ่งก็เป็นหลวงปู่ทวด หลวงปู่ทวดนี่ ทั้งสององค์นี้ได้มาอย่างไร ก็แลกพระกัน ต่อองค์ก็หลวงพ่อพัดสององค์ พระอันนี้สององค์ก็แลกให้หลวงพ่อพัดไปทั้งหมดสี่องค์ เจ้าของเขาต้องเป็นไซส์ที่ว่าลำบากนิดในการที่จะเก็บรักษาหรือว่าขนเอาขึ้นมาวางเพื่อที่จะจำหน่าย ทีนี้รับได้เพราะว่าของฝากไว้ในที่นี้เลย ฝากของที่มีทั้งหมดจะฝากอยู่ที่ร้านสินค้าราคา 20 บาท ก็เลยแลกกันได้ เป็นช่วยเหลือกันไป ก็คือเขาก็บางครั้งเขาก็ช่วยเรา เราก็ช่วยเขา ต่างก็มีน้ำใจต่อกัน สวัสดีค่ะ